สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่
เพื่อนรีแอค
กลับมาค่ะกับคอนเทนต์ CherryMagic ของเรา มาถึง อี พี ห้ากันแล้วค่ะทุกคน
ห้า
ครั้งที่แล้วเบสจำได้ไหมว่าคุณน้องของเธอเขาพุ่งตรงเข้าไปแล้วนะ ไม่พอใจไม่พอใจแต่เรื่องอะไรยังไม่รู้
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเราไปดูกันว่าเขาไม่พอใจอะไร
อืม คือแบบเขายังไม่รู้เลยนะว่าหัวหน้าดุเรื่องอะไรอ่ะเขาพุ่งไปก่อน
เออ เออ แล้วคนนั้นใช่หัวหน้าหรือเปล่า
อ่ะ ว่าซะ